เมื่อวันเสาร์ที่ 22 มกราคม 2565 กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลปฏิบัติงานช่างช.พัฒนา พร้อมยุทโธปกรณ์เข้าดำเนินการปรับปรุงทางลูกรังเป็นผิวทางจราจรลาดยาง Cape Seal จากบ้านนามนหมู่ 3 ถึงบ้านม่วงใหญ่หมู่ที่ 1 ตำบลม่วงใหญ่ ตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2565 เนื่องจากสภาพเส้นทางผิวจราจรขรุขระชำรุด ลูกรังเสื่อมสภาพ และมีน้ำท่วมขังในฤดูฝน การเดินทางสัญจรของราษฎรเป็นไปด้วยความยากลำบาก เพื่อให้ราษฎรได้ใช้สัญจรไปมาขนส่งพืชผลทางการเกษตรออกสู่ตลาดได้อย่างสะดวก และปลอดภัยทุกฤดูกาล ซึ่งมีราษฎรได้รับประโยชน์จำนวน 2 หมู่บ้าน 193 ครัวเรือน 640 คน ณ พื้นที่เป้าหมายการพัฒนา ตำบลม่วงใหญ่ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี ขอบคุณภาพและข่าวจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ผมจ่าสิบเอกพัฒนาพงษ์บัวงาม สถานีวิทยุกระจายเสียง 921 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รายงานครับ
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา